นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้บริเวณทางเข้า 5 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีณสภาธรรมกายสากลนั้น เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลสามโคกได้ขอความอนุเคราะห์เตียงจากทางวัดพระธรรมกาย 30 เตียงนะครับซึ่งในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่ที่โรงพยาบาลสามโคกเกาะติดบรรยากาศการนำเตียงจากวัดพระธรรมกายส่งความห่วงใยความช่วยเหลือมายังบริเวณโรงพยาบาลสนามที่เป็นเต็นท์สีขาวอยู่ด้านหลังของกระผมแห่งนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าทำกันแบบสดๆร้อนๆแล้วก็เร่งเพื่อจะให้ทันในการใช้งานในช่วงนี้ นะครับข้างๆเต็นท์นี้จะเป็นอาคารผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เราพาทุกท่านมาลงพื้นที่เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศว่าจะเป็นอย่างไรครับ
เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าว
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็อยู่กับพระอาจารย์พระมหานพพรปุญญชโยปริญญาธรรม9ประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับซึ่งพระอาจารย์ก็ทำหน้าที่ดูแลประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของเตียงด้วยและพระอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าทำกันแบบสดๆร้อนๆเจ้าหน้าที่เนี่ยปูเสื่อน้ำมันยังไม่ทันเลยนะครับ
เจริญพร เจริญพร
ได้แค่นี้เองแล้วก็ระหว่างทำไปต้องบอกว่าโอ้โหทีมงานเนี่ยเสี่ยงกันมากเลยผู้ป่วยโควิดก็เข้ากันตลอดเพื่อมาทำการรักษา
เจริญพร
นะครับพระอาจารย์มาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับการประสานงานต่างๆ
คือต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าตอนนี้คือสถานการณ์จริง
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นกับบ้านเราเมืองเรานะเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยผู้ป่วย ล้นเตียง
ครับ
ที่เรากำลังยืนอยู่นี้คือโรงพยาบาลสามโคก
ครับ
ตัวอาคารโรงพยาบาลอยู่ข้างเรานี้เองแต่ว่าที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
ไอซียู สนาม
ไอซียูสนามเลยใช่ไหมครับ
หลาย ๆ ที่ที่เราไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นศูนย์พักคอยหรือ Community Isolation
ครับ ต่างกันยังไงฮะ
แปลว่ารับผู้ป่วยที่เป็นสีเขียว
สีเขียว
นะรับผู้ป่วยเป็นสีเขียวแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยสีเขียวแล้ว
ครับ โอ
พอผู้ป่วย้สีเขียวเขาเปลี่ยนรูปแบบการรับคือให้อยู่ที่บ้าน
Home Isolation
นะ ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องเปิดพื้นที่เพิ่มก็คือเปิด
ครับ ครับ
ไอซียู สนามเพิ่มเพราะมีผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลเป็นแบบพิเศษ ซึ่งอยู่ในขั้นต้องให้ออกซิเจนแล้วเนี่ยมาอยู่นี่เราดูพื้นที่ตอนนี้เนี่ย
โอ้โห ครับ
ที่วัดพระธรรมกายเอามาหนุนเสริมตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่า30 เตียงเอามาแบบด่วนๆทันควันเลยนะ
ถือว่าได้ใช้ประโยชน์เต็มที่เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยต่างจากที่อื่นใช่ไหมครับอาจารย์เอาเป็นว่าให้ออกซิเจนแล้วครับ
ให้ออกซิเจนแล้วนี่คือแปลว่าเริ่มวิกฤตแล้วนะฮะเป็นสีเหลืองแบบเหลืองแก่แล้วถ้าเป็นสีแดงคืออยู่ในตัวโรงพยาบาลแต่ตอนนี้เนี่ยให้ออกซิเจนก็ต้องมาให้กันข้างนอกอยู่ในเต็นท์ข้างนอกแบบนี้เลยนะแปลว่าอะไรแปลว่าสาธุชนวัดพระธรรมกายรวมถึงหมู่คณะพวกเรากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายทั่วโลกเนี่ย
เริ่มวิกฤตแล้วครับ ครับ ครับ
ได้บุญมาก
ครับ
เพราะว่าได้ให้การดูแลโดยการหนุนเสริมเรื่องของเตียงสนามเหล่านี้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพนะหรือว่าชุด
ครับ ครับ
PPE ที่ตอนนี้เราก็กำลังทยอยเดินทางไปมอบให้กับเจ้าคณะพระสังฆาธิการซึ่งท่านได้ใช้
ครับ
ไปปฏิบัติศาสนกิจซึ่งปฏิบัติศาสนกิจภายใต้ความเสี่ยง
ในจังหวัด อืมครับ
เราก็เลยถวายความปลอดภัยให้ท่านด้วยชุด PPE ด้วย
ครับ
นะฮะ
เรียกว่าหนุนเสริมหลายๆด้านเลยครับพระอาจารย์
ก็วัดพระธรรมกายเรามีศักยภาพอะไรเราเอาตรงนั้นมาใช้ในการขับเคลื่อนแล้วก็ดูแลสังคมไปพร้อมกัน
โอ้ครับอาจารย์ครับมีโอกาสได้เห็นข้อความที่ติดเพิ่มมานอกจากจะเป็นการให้เตียงที่มีความมั่นคง รองรับมุ้งได้ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
ผู้ป่วยนอนปุ๊บอ่านโอ้โหก็มีกำลังใจอีกนะครับ
คือเป็นคำพรของคณะสงฆ์นะฮะถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านอกจากมีชื่อของวัดพระธรรมกายอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ยังมีคำพรของคณะสงฆ์ที่อยู่ตรงหัวนอน
อ๋อ
เวลาเราอ่านเนอะผู้ป่วยไม่ใช่เราหรอกผู้ป่วยอ่าน
<laughs> ครับ
<laughs> เรามาติดให้ผู้ป่วยอ่าน
แต่เราอ่านเราก็ปลื้มใจไปด้วยนะฮะ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นต้นบุญในการที่จะนำเตียงนี้มาดูแลผู้ป่วยนะ
อ๋อครับ
ตอนนี้ เป็นเตียงที่908
โอ้โหสาธ
นะใครนอนก็ขอให้รวย
ุ ครับ
ป่วยก็ให้หาย
ครับ
สบายก็ให้กลับบ้าน
โอ้โห
อย่างมีความสุขมันมีพระให้พรตลอดเวลา
ใครอ่าน ใครอ่านแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจแล้วตอนนี้นะครับ
ชุ่มเย็นในหัวใจว่ามีความหวังในชีวิตเพราะนอกจากโรงพยาบาลจะรักษาและเติมกำลังกายให้หายดีกำลังใจเราก็ต้องฟื้นฟูไปด้วย
ชุ่มใจ ครับ ครับพระอาจารย์ครับและแนวทางในการปฏิบัติในการมอบในการหนุนเสริมในส่วนต่างๆเนี่ยของทางวัดพระธรรมกายจะดำเนินการอีกยาวนานแค่ไหนครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรวัดพระธรรมกายเราเนี่ยหลวงพ่อท่านตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาท่านบอกว่า เราเองเป็นวัดนะมีหน้าที่ที่จะทำสังคม
ครับ
ให้เป็นคนดีสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระสร้างคนให้เป็นคนดี
ครับ
แต่ในสภาวะการวิกฤตแบบนี้การที่จะมาสร้างความดีมันต้องให้ตัวเราแข็งแรงก่อนให้ประชาชนแข็งแรงก่อนดังนั้นวัดพระธรรมกายก็ยังจะหนุนเสริมเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
อืม โอ้สาธุครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่ได้เมตตามาลงพื้นที่เป็นตัวแทนของหมู่คณะเลยจริงๆนะครับเพราะพื้นที่เสี่ยงจริงๆพระอาจารย์ห่างกับรถผู้ป่วยเนี่ยไม่ถึง10
เจริญพร <laughs>
เมตร
มาแบบเรียวๆกันอย่างนี้เลยฮะ
ครับผมครับกราบนมัสการกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
สาธุครับ
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งในสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ทางโรงพยาบาลสามโคกนะครับใช้เป็นพื้นที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจะมีเต็นท์สีขาวทั้งหมด3หลังนะครับและเตียงของทางวัดพระธรรมกาย30เตียงจะถูกจัดส่งลำเลียงลงยังในเต็นท์ทั้ง3หลังนี้ซึ่งมีการจัดสร้างแบบเร่งด่วนนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางอบต.บ้านงิ้วอำเภอสามโคกเนี่ยนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้ช่วยกันยกเตียงประกอบเตียงรวมถึงใช้คานปูนเนี่ยนะครับเรียงเป็นพื้นและปูด้วยเสื่อน้ำมัน นะรวมแล้วก็มีการสร้างหลังคาบังเต็นท์อีกชั้นหนึ่งครับเพื่อป้องกันความร้อนให้กับผู้ป่วย ในการที่เข้ามาพักอยู่ในสถานที่แห่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่เป็นสีเหลืองเข้มไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกท่านนั้นทุ่มเทในการทำงานมากเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะครับในขณะที่มีการประกอบเตียงในการทำโรงพยาบาลสนามอยู่นี้ก็มีผู้ป่วย ติดเชื้อโควิด -19 ได้เดินทางเข้ามาเพื่อทำการรักษาอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่ผมนำมาฝากทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญในจิตอันเป็นกุศลที่ร่วมบุญในครั้งนี้มาครับ
จะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจ